สวัสดีครับเจ้าหนุ่มครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีเราดูภาพรวม XAU รายสัปดาห์นะครับ ก่อนอื่นนะเราดูภาพเมื่อวันศุกร์นะครับเมื่อวันศุกร์มี แรงขายลงมาก่อนนะครับแล้วก็มีซื้อกลับนะครับ ล่าสุดนะครับที่อัปเดตไปก็คือตอนทุ่มห้าสิบเจ็ดนะครับให้ buy นะครับ สองเจ็ดสองแปด สองหก นะครับ stop loss ต่ำกว่า สองพันเจ็ดร้อยห้า นะ ที พี ไปทาง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า สองพันเจ็ดร้อยสิบ นะครับ ให้ถือดู ยี่สิบสองนาฬิกา นะครับน่าจะขึ้นไปให้นะเพราะว่าหลายคน ที พี อยู่นะของคุณ อันนี้ถ้าใครเข้าตอน ทุ่มห้าสิบเก้า นะครับคนที่ ที พี ตอนสี่ สี่ทุ่มยี่สิบ ยี่สิบสองนะ นะครับ ก็ มันขึ้นไปอยู่นะ อ่าทีนี้เราไปดูภาพรายสัปดาห์นิดนึงนะครับ นะครับอันดับแรกดูภาพใหญ่นะ time frame weekly นะครับ weekly ก็ ในสัปดาห์มัน ก็เป็นทิศทางขึ้นอยู่ นะครับถ้าเรามองย้อนกลับมาก็จะเห็นว่า ถ้าถ้า time frame week week เนี่ยนะครับสัปดาห์ก่อนหน้าสัปดาห์ถัดมา สัปดาห์ที่เพิ่งเสร็จไปนะครับมันก็เป็นแท่งฟ้านะ นะครับแต่ว่าถ้าเราไปมองใน ภาพราย day เนี่ยเราจะเห็นว่า นะครับมันคือการที่เขาย่อแบบนี้ครับแล้วก็เด้งมาทางนี้นะประมาณนี้นะถ้างั้นต้องเปลี่ยน time frame นะครับ ภาพ time frame week เป็นขาขึ้นอ่านะ week เป็น up trend นะ นะครับ day day เป็นอะไรนะครับเปลี่ยน time frame นะ day ก็ก็ยังมองว่าเป็น ส่วนหนึ่งของขาขึ้นนะแต่ว่าแค่ก็ยังไม่ได้เบรกกรอบสะสมนะ นะครับกรอบของ สามสี่ วันทำการเนี่ยมันอยู่มันขายลงมาเนาะ ขายลงมาก่อนนะครับวันพฤหัสมีซื้อ นะครับวันศุกร์ก็มีเด้งมาแต่ยังไม่ผ่านไฮอันนี้ก็ยังบอกว่ามันยังอยู่ในกรอบสะสม ไซด์เวย์นะ ทีนี้ถ้าเราจะไปดูเล็กกว่านั้นเราจะเห็นอะไรเพิ่มขึ้นนะครับผมก็แนะนำว่าถ้างั้นก็ อาจจะต้อง mark high low ไว้ก่อนนะ high อยู่นี่นะครับแล้วก็ low อยู่นี่ เปลี่ยน time frame นะไปดูหนึ่งชั่วโมงนะ จาก day นะครับอาจจะดูสี่หรือหนึ่งชั่วโมงนะครับผมว่าค่าไปดูหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ หนึ่งชั่วโมงก็จะเห็นว่า ภาพของวันทำการวันศุกร์เนี่ยนะครับมันคือการที่เขาลงมาก่อนในช่วงกลางวัน ใช่ไหม ถ้าเราถอยมาดูก่อนหน้าเนี่ย มันขึ้นแบบนี้มานะครับถ้าถอยไปอีกนะครับมันคือ high ที่เขาทำเมื่อ วันก่อนหน้าแล้วนะครับนะอันนี้เป็น all time ครับเป็นจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ของเขานะ all time high นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า สองเจ็ดห้าเก้า นะครับหลังจากนั้นก็ย่อมาที่ สองเจ็ด ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็มีเด้งกลับไป ตอนเด้งกลับไปอาจจะใช้ตัว Fibo Retrace วัดเช็คนิดหนึ่งครับ ก็ขึ้นไป หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเจ็ดสี่ศูนย์ โดยประมาณแล้วก็ย่อลงมานะครับ ภาพเมื่อวันวันศุกร์เขาย่อลงมาก่อนนะนะครับ ถ้าเรากาง Fibo นะก็คือเขาย่อลงมาครับ ก็ลงมาเกิน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป ถือว่าย่อลึกนะ แต่ว่ายังไม่หลุด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแรงซื้อกลับนะครับ ไอตอนที่ผมบอกว่าเรา buy เนี่ย ผมเห็นตรงนี้แหละนะครับ คือตอนแรกเห็นเขาลงลงมาเนาะ แล้วก็ซื้อกลับ พอซื้อกลับเนี่ย ไป test หัวนี้นะครับ อันนี้แหละมันมีโอกาสที่จะเป็นโซนกลับตัว เพราะว่าการที่มันลงลงมาเนี่ยนะครับ แล้วมันเด้งแรงไป test อ่า high ก่อนหน้านะครับ อันนี้เป็นอาการของการที่จะขึ้นนะครับ แต่ว่าบางทีเวลามันจะขึ้นมันจะไม่ขึ้นรวดเดียวนะครับ มันอาจจะมีขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นแล้วก็ถอยมา ขึ้นแล้วก็ถอยแล้วขึ้นนะ อ่า เมื่อวานเนี่ยที่ผมให้พวกเรา buy ไปเนี่ยใกล้ๆโซน สองแปดสองหก เนี่ย เพราะคิดว่าในขึ้นมันอาจจะมีย่อบ้างนะ ถ้าถ้าเรามองย่อเราก็อาจจะกางพี่บัวนี่ครับ ผมจะตีจาก low ไป high นะ แล้วก็มองลงมานะครับ จาก Fibo ศูนย์มองลงมาเนี่ยโซนที่มีพอจะรับได้นะครับ อยู่ประมาณสองแปดนะครับ หรือสองหกแถวนี้รับได้นะครับ ลึกกว่านั้นอาจจะรับได้เหมือนกัน แต่ดูอาการแล้วเนี่ยมันแรงซื้อมันเยอะนะครับ มันอาจจะถ้าดูแท่งนี้เนาะ มันอาจจะย่อไม่มากนะครับ ก็เลยบอกว่ารับโซนสองแปดนะครับ แล้วก็สองหกไว้นะครับ ทีนี้เป้าหมายพวกนั้นเนี่ยมองยังไงนะครับ ผมวัดอย่างนี้ขึ้นไป จริงๆ ถ้าเราดู time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ตรงนี้ detail มันไม่ชัดอยู่นะผมคิดว่าเราต้องดูเล็กกว่านั้นครับเวลาเราจะดู time frame เล็กกว่านั้นเนี่ยต้อง mark low ไว้ก่อนนะนะครับ พอเรา mark low ไว้นะครับ เราก็จะเปลี่ยน time frame ได้ สามสิบ อ่านออกไหม ก็ สามสิบ พอดูออกนะครับว่ามันคือการที่เขาขึ้นแบบนี้มา แล้วก็ย่อนะ ฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยผมน่าจะวัดแบบนี้ขึ้นไปนะครับสันนิษฐานว่าถ้ามันขึ้นไปนะครับ มันน่าจะเป็นแบบนี้ครับ ยก high ยก low ไปเลยนะครับไอโซนที่เรามีโอกาสถึงนะ สี่สิบห้า คือตรงนี้นะครับกลมๆห้าสิบอยู่นี่นะครับ จริงๆมันอาจจะต้องบอกเป็น สี่สิบหก แต่ว่าบางทีมันเกี่ยวค่า spread มันอาจจะไม่ถึงนะครับ แล้วก็ตอนที่เราอัปเดตไปมันเป็นภาคค่ำแล้วด้วยนะครับ บางทีมันอาจจะยังขึ้นไม่ถึงในคืนนั้นนะ นะครับ แล้วก็ตอนที่อัปเดตไปเนี่ยข่าวอะไรไม่มีแล้วนะครับ ก็มันอาจจะ ไม่มีอะไรขับเคลื่อนเยอะนะนะครับ คือถ้าดูอาการตอนนี้นะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าขึ้นต่อเนี่ยครับ มันจะเป็น high สามตรงนี้นะ extension เนี่ย สองตัวนี้ผมคิดว่าถ้าขึ้นต่อก็มีห้าศูนย์กับห้าสิบห้า แล้วอาจจะมีย่อไหม นะครับ อันนี้กรณีที่ว่า กรณีที่ เขาเปิดขึ้นต่อนะ นะครับ เพราะว่าดูสัดส่วนแล้วเนี่ย มันยังขาดไปนิดนึงนะครับ โดยปกติมันจะวิ่งมา test ประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราหยุดสองวันทำการตาม เสาร์อาทิตย์ซึ่งมันไม่ใช่วันทำการปกติเนี่ย บางทีเขาอาจจะ สะท้อนไปใน วันที่ตลาดปิดก็ได้นะ ถ้าเราเห็นว่าวันจันทร์เนี่ยเขาเปิดย่อลงมา แสดงว่าเขาอาจจะย่อเลยนะ นะครับ ถ้าเลือกจะเปิดขึ้นก็จะมา test สองตัวนี้ นะครับ กรณีที่หลุดฐานก่อนหน้า อันนี้อาจจะย่อลึก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู อีเวนต์ของสัปดาห์หน้านิดนึงนะครับ ที่ Forex Factory นะ เดี๋ยวดูเร็วๆแล้วกันนะ เวลาเราเปิดมาที่ Forex Factory ในวันที่ตลาดปิดนะครับ ให้เราเลือกวันทำการนะ ให้เราเลือก คลิกตรงคลิกตรงคำว่า today ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกวันทำการถัดไปในสัปดาห์หน้า วันวันยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็เลือก Apply Setting นะครับ เดี๋ยวลองดูเร็วนิดนึงนะครับ ของวันจันทร์เนี่ยไม่ค่อยมีเว้นอะไร นะครับ วันอังคาร วันอังคารก็จะพอมีตอน สองทุ่มนะ ที่เป็น Currency ยู เอส ดี นะ แล้วก็วันพุธ วันพุธ ตัวเลขระหว่างวันนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ มีสองทุ่ม มีสามทุ่มครึ่งเนาะ Advanced จี ดี พี อันนี้ Impact นะ อ่าเดี๋ยวผม ดูคร่าวๆนะ เดี๋ยวผมแคปให้นะ แล้วก็ วันพฤหัส วันพฤหัสก็ค่อนข้างจะพอมีนะครับ ตอนทุ่ม สามสิบนะ วันศุกร์ วันศุกร์มีครับ มีทุ่มสามสิบนะ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวก็ อ่า เราเขียนคร่าวๆกันนะ สัปดาห์หน้านะ ตัวเลขแดงนะครับ วันพฤหัสนะ อ่าไม่ใช่ วันอังคารนะ เริ่มตั้งแต่วันอังคารนะ นะครับ อ่า โอ ที October นะ อ่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยถ้าเราเห็น นะครับอะไรเห็นราคาชัดเจนนั่นอีกทีแล้วกันนะ เพราะว่า อันนี้มัน อัปเดตตอนตลาดปิด แล้วก็มันมาถึงโซนสำคัญแล้วด้วยนะครับ บางที มันอาจจะเปลี่ยนแนวโน้มก็ได้นะครับ กรณีที่ไปถึงโซนสำคัญมันอาจจะติดแล้วอาจจะย่อนะ นะครับ การอธิบายรายละเอียดนะครับในสัปดาห์นะ ดูในคลิปนะครับ นะครับ แล้วก็เมื่อเช้านะคนที่ถามเรื่องคริปคริปโตบิตคอยนะบิตคอยก็ มองหน้า buy นะครับ ตอนนี้หน้า buy นะ แล้วก็คาดหวังว่า ที พี เด้งก็น่าจะไปทาง หกหมื่นเก้าพัน นะครับ อัปเดตกันพรุ่งนี้ทีแล้วกันนะ หรือว่าอีกสี่ชั่วโมงข้างหน้าเนาะ นะครับ ถ้าใคร buy ไปแล้วลองถือดูก่อนนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ไอเดีย XAU นะครับ Bitcoin รายสัปดาห์สวัสดีครับ